วันนี้มาที่ไหนครับ
วันนี้มาที่บ้านติดทะเลครับ
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัด
จังหวัดจันท
บุรี
เย้ เรามาถึงบ้านพูลวิลล่าแล้วมีอะไรบ้าง
มีสระว่ายน้ำ
เย้ ดีไหม แล้วทะเลอยู่ไหนทะเล
อยู่ข้างนอกนู่น
ไหนพามาดูหน่อยพามาชี้หน่อยทะเลอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างนอกนู่น
ว้าว แล้วมีชิงช้าไหมชิงช้า ชิงช้า
มี
พามาดูชิงช้าหน่อย
เนี่ย
ว้าวอ้าวชิงช้ามีแล้ว แล้วเราไปไหนต่อ เราไปร้องคาราโอเกะกันก่อนดีไหม มา
ฮะ
ทางนั้นสิเร็ว
อะไร
เก้าอี้ตัวนี้ก็นั่งได้หรือเปล่าไหนลองนอนลงไปสิ
มันก็หัก เดี๋ยวหักแม่
งั้นเราไปกันต่อไม่หัก อ่ะลองนอนสิ สบายไหม หลังจากนั้นเราจะไปข้างในกันครับ ไป้าเริ่มใส่รองเท้าเลยอ่ะไปเดินไปเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปช่วยกันขนของนะครับ ไปช่วยกันขนของครับ ว้าว อันนี้ไม่ได้ ไปช่วยกันขนของก่อนดีกว่า ให้นักคิวสอนนะ
เอาเราทำสักกลาง
อะไร สวัสดีครับ ปลื้มครับ มาสวัสดีครับก่อน เร็ว สวัสดีครับ
ผมอยากสวัสดีอ่ะเพิ่งเห็นว่านักคิวอ่ะโยนปื้มไปลงโยนที่โน้นอ่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก่อน
สวัสดีครับ
ตอนนี้ปื้มอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนนทบุรีครับ
เรามาที่บ้านพูลวิลล่าชื่ออะไร
ชื่อ
ท่านเจ้าขุนพูลวิลล่า โอเค อันนี้คือห้องแรกที่เราจะนอนกันนะครับ
นี่ครับ
เรามีกี่ห้อง
ผม
3 ห้องเลย 3 ห้องเลย แล้วเราก็จะไปดูข้างในนะครับ ถ้ามีคนนึงยังไม่นั่งนิ่งๆเกิน5 นาทีนะครับ ไม่ได้ไปเล่นน้ำครับ ว้าว บรรยากาศดีอยู่นะ
แม่อยู่ในผ้าห่มเนี่ย
ถ้าเธออยู่ครบ5 นาที เธอจะได้เปลี่ยนชุดนะ ไม่งั้นแม่ไม่เปลี่ยนนะจ๊ะ ฟ้าบ ฟ้าบ หุยกระจกอันนี้สวยอยู่นะ เออพอดีเลย ว้าว ฉันไม่เห็นเธอแต่ว่าเธออยู่ในกระจก
ตกอยู่ตรงนู้นป่ะที่โดดมา
เปิ้มหาอะไรลูก
ปื้มหาอะไร
เปิ้มหาอะไร เปิ้ม
อะไรหาย
แว่นตาน้ำ
อะไรหาย
แว่นตา
แว่นตาน้ำ
แว่นตาอะไรแว่นตาว่ายน้ำ
เนี่ยป้าเห็นมันอยู่เนี่ย
แว่นตาหาย แว่นตาหายเหรอ ไหนแว่นตาหายเหรอ หาสิ
เขาก็ว่ามันหาอะไรวะ
แว่นตาดำน้ำหายไป
อันนี้ไม่ใช่พันธุอันนี้ไม่ใช่
มันหายอยู่ไหน หายอยู่ไหน
หาให้เจอเลยนะ
เจอยังลูก
หาแว่นตาดำน้ำ
แล้วไปเรียนว่ายน้ำจะเอาไหนทีเนี้ย
ปุ้ม
เออ
ฮะ แม่งหายไปไหน
ไปทำหล่นตรงไหน
หาเลย มันจมอยู่ข้างล่างนี่แหละหาดีๆ
ดำน้ำไปดูว่ามันอยู่ตรงไหน
เพิ่ม
ดำน้ำไม่ได้
เพิ่ม
ทำไมอ่ะ
สรุปอะไรหาย
แว่นตา
ต่อว่ายน้ำอ้าว
ว่ายน้ำแว่นตาว่ายน้ำ
แล้วปื้มมันไปไว้ไหน
ลอยใต้น้ำเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ พันธุกรรมนะเว้ย
พันธุกรรมแหม
มันไม่ใช่
ชีวิต
ปื้มส่องกระจกดิส่องกระจกดิเห็นตัวเองไหม เห็นไหม
<laughs>
หายไปไหน
อยู่ข้างบนหัว
เนี่ย เพื่อหาอะไรหาแว่นตาว่ายน้ำว่า
เจอยัง
เจอแล้ว
สรุปมันอยู่ไหน
อยู่ข้างบนหัวเนี่ย
เรือลูกไม้หล่นไม่ไกล
แล้วหาไม่เจอ
ก็ใช่ก็เลยหาไม่เจอเขาอยู่ข้างบนหัวเนี่ย
ต้น
ไม่ตอนแรกนึกว่าพักเหนื่อยว่าทำไมหน้ามันเสียวๆวะ
ก็มันโดดน้ำปุ๊บ
นึกว่ามันเหนื่อย
เราก็หา
เออ
แว่นหายเจอแล้วเอาไป
ที่ไหนได้แม่งหาย
มัน
เจอแล้วเจอแล้วไปเล่นต่อได้เลยไป
หาย
โอเคไหมไป
แค่ล้มเว้ย
เออไปให้ลง จะชนะแล้วปื้มแล้วจะชนะแล้วไปลงจะชนะเร็วเร็ว เร็ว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  ปื้มเร็ว ไปลงเร็วจะชนะป้าติ้วเร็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 ว
นี่ห่วงนี่
ดูห่วงตัวเองด้วย
ปลาใส่หัวตัวเอง
ปื้มเร็วไอ้โดนไอ้โดน เร็วเร็วเร็วไอ้โดน ไอ้โดนเร็วปื้ม เออไอ้โดนเอ้ย เร็ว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  ไปโดนดิ ไปโดนดิเอ้ยให้โดนนี่ เฮ้ยไปโดนปื้มเร็ว
แม้ร่างกายหมดแรงพลัง แต่ว่าความหวังจะยังริบหรี่
ใส่
ถ้าดวงอาทิตย์ยังขึ้นทาง
เนี่ยติ้วแกต้องว่ายให้ได้สักตรงนี้ก็ยังดีนะเนี่ยกากบาทเนี่ย ให้มันได้ขยับแขนนะแกฉันว่ามันอาจจะเป็นการบริหารที่ดีนะ
ไม่ต้องเอาห่วงยางมาดิ
แม่บอกให้ไปนิ่งๆ5 นาที
เองเลยอันนี้ แม่ปาติ้วจะมาว่ายน้ำด้วยปาติ้วอ่ะ จะมาเล่นน้ำด้วยเหรอ ใช่ไหม ปาติ้ว ปาติ้ว จะมาว่ายน้ำด้วยเหรอ ฮะ ใช่ ทำไมยังไม่ว่ายน้ำล่ะ
นั่งใช่ กลัวเปียก
ตัวเปียก
ทำไงอ่ะกลัวเปียก
ทำไงอ่ะตัวเปียก
เออปื้อคิดว่าต้องทำยังไงอ่ะ ฮะ
แต่พูดถึงถ้ามาเนาะ เราก็เอาของมาย่างมันก็ได้กิน
อืม จะสบายไปเดี๋ยวมันไม่มีกิจกรรม
เออเพราะเราสั่งมามันก็จะ
เอาเป็นว่ามีของเสริมได้แต่หลักๆขอเอาของปิ้งย่างมาหน่อย
เออ ใช่ เวลามันลงมันก็เย็นอยู่
เป็นไง พอไปได้ไหมใส่ได้ไหม เออ
เอาแม่
นั่งแล้วถอดออกใส่ทีละข้าง
มาขอหน่อยสิ
ทำได้
แม่แม่กลับไปให้หน่อย
เอาเดี๋ยวฝนจะตกแล้วเนี่ยไม่รีบเร็วๆเข้า
น้ำขึ้นมา
เร็วเล่นน้ำมันพอเลย ผิดข้างไหม
แบบโปร่งๆอย่างเงี้ย
ไม่รู้ฝนสาดไหม อ๋อมันปิดได้
มา ใส่จริง
เปียกมาเลยใส่ยาก แต่ก็ทำได้อยู่แล้วใช่ไหม ได้ไหม ทำได้ไหม
ได้อยู่
เออแทงให้ลง
อีกนิดเดียว
เออแทงให้ลง เออเอาให้ลงเอาให้ลง
โทรทัศน์ไม่ต้องรักนะจุ๊บจุ๊บจบแค่ครั้งแค่ไปซักแล้ว do not disturb อยากอยู่คนเดียวและ smoke this herb เก็บเสื้อผ้าเธอซัก this bar this girl แล้วก็ไปฟัง Blackpink let's kill this love ขอโทษนะครับ
กลิ่นจากกายพาให้ใจพรำเพ้อพาให้ใจละเมอถึงเธอในความฝัน ในวันนี้เหลือแค่เพียงตัวฉันเมื่อถึงคราวต้องห่างกัน ไม่พบเจอกลิ่นดอกไม้พลันล่องลอยจากหายวอนสายลมช่วยพัดหวนคืนกลับมา
อันนี้อะไรเดินเนี่ย
ปูเดิน
ปูเหรอ มันเดินไวแบบนี้เลยเหรอเอาเดินกลับไปทะเลหน่อยปู ปูเดินกลับไปทะเลหน่อย เฮ้ยปูเดินลงทะเลแล้ว <laughs>
หายแห้งแล้ว
เขาเรียกว่าหายเปียกปะ
ไม่ครับจะให้หน่อย
ไม่ ค่อยๆทำตรงนู้น
ได้ให้หน่อยได้ให้หน่อยได้ให้หน่อย ได้ให้หน่อย
ทำไมต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
ป้องกันน้ำเข้าตัวครับ
หืม
ป้องกันน้ำเข้าตัว ป้องกันน้ำเข้าตัว มีปูป่า
กระโดดกระโดดกระโดด
ได้อยู่